สอนปรับ DPI แบบตึงๆ กดเข้าไปที่ตั้งค่าแต่ละรุ่น หลังจากนั้นเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไป กดคำว่าระบบ เอ้ย พูดผิด กดเข้าไปที่โทรศัพท์ของฉัน หรือแล้วแต่บางรุ่น กดย้ำๆที่คำว่าหมายเลขรุ่น จนกว่าจะขึ้นว่าไม่จำเป็น คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้ว กดออก เลื่อนลงให้สุดๆ กดระบบ เลือกคำว่า ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ เข้าไปครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงครับ เลื่อนลง เลื่อนลง เลื่อนลงไปเรื่อยๆครับ เลื่อนลงไปอีกครับ ลงอีกครับ ลงอีก นี่ครับ ก็จะเจอคำว่า ความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับ ก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ให้ปรับตามใจชอบได้เลยครับ แต่ผมจะปรับ 561 นะครับ เพราะว่าถ้าปรับมากกว่านี้มันจะกว้างเกินนะครับ โคตรตึงนะครับ กูนี่นะครับ มันก็จะมีระบบต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ See you good.